สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับรายการพลังเทวะกันอีกครั้งหนึ่งผมกับอาจารย์เล็กก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องต่างๆให้ท่านผู้ชมได้รับรู้กันรับทราบกันนะครับสวัสดีครับอาจารย์เล็กครับ
อาจารย์ดีครับอาจารย์จุนครับพบกันอีกแล้วครับ
อาจารย์เล็กครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ยที่อาจารย์เล็กบอกว่าทำพิธีอะไรต่างๆเนี่ยจะติดต่ออาจารย์เล็กได้ยังไงครับเห็นคนส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาถามเยอะเลยครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับถ้าท่านใดนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากให้อาจารย์เล็กประกอบพิธีกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพิธีทางศาสนาพราหมณ์ก็ดีวิธีการตั้งศาลวิธีการชี้นำในการปฏิบัติเกี่ยวกับองค์เทพนะครับก็ติดต่อได้โดยตรงกับทางรายการพลังเทวะใครอยากให้อาจารย์เล็กไปร่วมอันนี้อาจารย์เล็กยินดีครับ
ครับ ช่วงนี้เรื่องของพญานาคกำลังดังมากเลยครับหลายคนก็ไปดูบั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคาย
ครับ
อาจารย์เล็กครับความเป็นมาของพญานาคเป็นไงผมเองก็ไม่เคยเห็นนะครับแต่อยากจะรู้นะครับว่าพญานาคเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ
โอ้พญานาคอาจารย์จุนพญานาคเนี่ยมีมาก่อนพุทธกาลนะครับ
ครับ อ๋อครับครับ
พญานาคเนี่ยแบ่งเป็นสองประเภทนะครับถ้าทางของอินเดียเขาเนี่ยเขาไม่เรียกพญานาคอาจารย์จุนครับ
อ๋อครับ
เขาเรียกว่านาคเทพหมายความว่าพญานาคที่เป็นเทพอาทิเช่นอนันตนาคราชนาคเกษตร
ครับ
วาสุกีเทพมุจลินนาคราชผู้ชงนาคราชพญานาคเหล่านี้เป็นพญานาคโดยการอุบัติขึ้นมาเหมือนกับอุปติกะครับคือเกิดขึ้นมาก็มาเป็นเทพพญานาคเลยนะครับส่วนของเมืองไทยเนี่ยเชื่อกันว่าพญานาคหรือเราเรียกพญานาคนะครับอาจารย์เห็นรูปปั้นตามวัดวารามนะครับถือว่าเป็นกึ่งสัตว์กึ่งเทพ
ครับ นะครับ ครับ อ๋อครับ
นะครับของเราจะมีลักษณะว่ามีหงอน
อืม
มีลักษณะมีเครา
ครับ
นะครับแต่ของอินเดียนั้นลักษณะจะเป็นคล้ายๆงู
อ๋อ
หรือว่านาคาลักษณะคล้ายๆงูจงอางหรือว่างูเห่าที่เราเห็นนะครับ
ที่ อ๋อ อันนั้นก็คือพญานาคที่ที่พันอยู่ที่
สอพระศิวะ
สอพระศิวะ
ครับ
นั่นก็เรียกเป็นพญานาคนาคเทพนาคา
นาคาครับ นาคาครับหรือนาคเทพ
แล้วแล้วที่ลองให้พระนารายณ์นอนนะครับบรรทมศิลป์อะไรเงี้ย
อนันตนาคราชครับ
อ๋อนั่นก็เป็นนาคราชซึ่งเป็นของฮินดู
เป็นครับซึ่งซึ่งถือว่าเป็นเทพโดยตรง
อ๋อ อ๋อเป็นเทพโดยตรงนะครับ
ครับแต่ของไทยเนี่ยพญานาคในเมืองไทยเนี่ยถือว่าเป็นกึ่งเทพกึ่งสัตว์อาจารย์จุนครับ
อ๋อเหรอครับ
อาทิของเมืองไทยนะอาจารย์จุนครับที่อาจารย์จุนคงได้ยินชื่อเสียงท่านพอสมควร
อืม
อาทิเช่นศรีสุโธนาคราช
ครับ
ที่คำชะโนดอาจารย์จุนครับ
ครับอ่าครับ
สุวรรณนาคอยู่แม่น้ำน่าน
อ๋อครับ
ศรีสัตนาคอยู่ฝั่งลาว
ครับ
นะครับแล้วพัทละนาคนี่อยู่ทางฝั่งชายทะเลของเราครับ
ครับแล้วพญานาคที่รักษาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรของของประเทศไทยซึ่งเขาเล่าลือกันเขียนกันเป็นนิยมนิยายซึ่งเราไม่เคยเคยเห็นนะครับหมายหมายความว่ายังไงอาจารย์เล็กครับ
ครับ คือจริงๆแล้วพญาของทางสุวรรณภูมิหรือประเทศไทยนะครับเป็นพญานาคที่มีเรื่องราวกำเนิดที่หนองแส
อ่า อ่าครับ อ่าครับ
หนองแสนี่ที่เมืองไทยอาจารย์จุนครับอยู่นู่นครับประเทศจีนนั้น
อืม ครับครับ อ๋อประเทศจีน
นะครับในตำนานกล่าวกันว่าพญานาคสองตน
ครับ
คือสุวรรณนาคและศรีสุโธ
ครับ
ปกติเป็นสหายกันครับ
ครับ
เมื่อมีความเป็นสหายกันเมื่อมีอะไรแล้วหาได้ก็จะแบ่งกันว่าไม่ว่าจะหาสัตว์อะไรได้ก็แบ่งกันกินมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่พญาศรีสุโธ
ฮ่าฮะ
ได้ช้างมาตนหนึ่ง
ครับ
ได้ช้างมาไปล่าช้างได้ก็แบ่งช้างเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็ไปให้สุวรรณนาคที่หนองแสนะครับตอนนี้หนองแสก็แบ่งกันแต่อยู่คนละฝั่งนะครับเหนือใต้ก็แบ่งกันไปก็ถือว่าเป็นสหายกัน
ครับ ครับครับ ครับ ฮ่าฮะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกัน อาจารย์จุนสุวรรณนาคไปได้เม่นมาตัวหนึ่ง
อืม ครับ
เนี่ยขนเขาใหญ่ใช่ไหมครับแต่ตัวเขานิดเดียว
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับครับ
ปรากฏว่าเอาเนื้อไปหน่อยหนึ่งเอาขนไปนิดหนึ่งไปให้ศรีสุโธ
อืม ฮะ
ศรีสุโธก็มองเอ๊ะขนขนาดนี้ทำไมให้เนื้อมานิดเดียว
ครับ
ศรีสุโธก็ถือว่าสุวรรณนาคดูถูก
หมายหมายความว่าถ้าไปเปรียบขนเม่นกับขนช้างเนี่ยขนเม่นใหญ่กว่าเยอะตัวมันต้องใหญ่กว่าอ๋อคิดคิดอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับ ต้องใหญ่กว่าช้าง นั่นครับคือศรีสุโธก็มองแล้วว่าสุวรรณนาคนี่ไม่บริสุทธิ์ไม่เหมือนกับตัวเองที่เวลาได้ช้างมายังแบ่งให้ตั้งครึ่งหนึ่ง
อ่า ครับ อ่า ครับ อืม
แต่สุวรรณนาคเนี่ยได้เม่นมาซึ่งศรีสุโธไม่รู้ว่าใหญ่เล็กนะครับแต่เห็นขนขนาดเนี้ย
ครับครับ ครับ
ตัวได้ทำไมให้เนื้อมานิดเดียว
อืม
ก็เกิดไม่พอใจ
ครับ
เกิดการต่อสู้กันครับที่หนองแสครับอาจารย์จุน
ครับครับ
สู้กันไปสู้กันมานี่ปรากฏว่าไม่มีใครแพ้ใครชนะแต่คนเดือดร้อนใครครับอาจารย์จุนชาวบ้านเมื่อชาวบ้านไปเอาน้ำจากหนองแสมาดื่มมากินก็เกิดพิษร้ายกับร่างกายเพราะพญานาคเวลาสู้กันอาจารย์จุนก็คายพิษคายสงคายเดชกันมาเมื่อไปกินแล้วเกิดร่างกายมีโทษก็ตายบางรายก็มีอาการเขาเรียกว่าป่วยเจ็บไข้
อ๋อ อ๋อครับ อืมอืม ครับ ครับครับ
เมื่อเกิดเหตุร้ายขึ้นมาเนี่ยองค์อินทาเทวราชทนไม่ไหว
ครับ
พญานาคสองตนนี้ต่อสู้กันมนุษย์เดือดร้อน
อืมครับครับ
อมรินทราธิราชก็จึงมาไล่พญานาคศรีสุโธและสุวรรณนาค
ครับ
อย่าอยู่ในหนองแสเลยเจ้าทั้งสองสร้างความวุ่นวายกับมนุษย์
อืม
ให้ทั้งเจ้าทั้งสองนี้หาทางเดินทางออกไปทะเลให้ได้ ถ้าใครออกทะเลก่อน
ครับ
นะครับก็จะได้ปลาบึกเป็นบริวาร
อืม
นะครับเมื่อทั้งสองได้บัญชาจากองค์อมรินทราธิราชแล้วศรีสุโธอาจารย์จุนเป็นพญานาคที่ใจร้อน
ครับ ครับ ครับครับ
ออกไปทางฝั่งด้านตะวันตกนะครับก็คือเขาเรียกว่าเลี้ยวรถก็เคี้ยวจากประเทศจีนนะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ อืม ครับ อ่า
เขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าเป็นแม่น้ำนะครับเลี้ยวตรงไหนก็เกิดแม่น้ำขึ้นเขาเรียกแม่น้ำโค้ง
ครับ ครับครับ เอาแม่น้ำโขง
ครับโค้งคือโค้งขวาโค้งซ้ายเพราะพญานาคเออศรีสุโธใจร้อน
ครับ ใจร้อน
ครับขวาทีซ้ายทีขวาทีซ้ายทีแต่ก็สามารถขุดจงไปออกทะเลได้
อ่า
เมื่อออกทะเลได้ก่อนสุวรรณนาคนะครับก็ได้ปลาบึกบริวารนะครับหมายความที่พูดถึงศรีสุโธ
ครับ ฮ่าฮ่า ครับครับ
ส่วนสุวรรณนาคก็เป็นนาคใจเย็นอาจารย์จุน
อ๋อ
ค่อยๆชำแรกดินทีละนิดทีละหน่อยจากประเทศจีนนะครับ
ครับครับ
ล่องลงมาถ้าดูจากแผนที่นะครับหรือขึ้นขึ้นเครื่องบินเนี่ย
อืม
สุวรรณนาคเข้ามาจากลุ่มแม่น้ำน่านอาจารย์จุนเป็นเส้นตรงเลยเป็นเส้นตรงเลยไม่มีรถเลี้ยวเคี้ยวคดเพราะว่าสุวรรณนาคเป็นนาคใจเย็น
อ๋อเป็นน้ำนะครับ อ๋อ อ่าครับ
ดังนั้นนาคทั้งสองเมื่อศรีสุโธชนะใช่ไหมก็ได้ปลาบึกเป็นบริวาร
ครับครับ ครับ
สุวรรณนาคก็หยุดแค่ตรงปากน้ำโพปัจจุบันนี้ก็คือแม่น้ำน่านใช่ไหมครับ
อ๋อ เป็นน้ำน่าน
ไปหยุดที่นครสวรรค์
ครับครับ
แล้วก็ไม่ขุดต่อเมื่อไม่ขุดต่อแล้วสุวรรณนาคขณะนี้ก็อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นพญานาคเฝ้าอยู่ที่ภูเขาแถวนั้นครับเขาเรียกว่าอาจารย์จำไม่ผิดนะครับก็จะมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งที่เป็นที่อาศัยของสุวรรณนาค
อ่าครับ อ๋อ อ๋อ ครับ อืม
ส่วนศรีสุโธเนี่ยหลังจากออกทะเลแล้ว
ครับ
ตัวเองก็มีฤทธิ์กำเริบเสบสาร
อ๋อ
นะครับมีเรื่องราวเยอะนะครับสำหรับศรีสุโธจนไปถึงรุ่นลูกอาจารย์จุนก็ได้ยินเรื่องของเจ้าผาแดงนางไหนะครับ
ครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับอาจารย์เล็กผมไม่รู้จักหรอกครับแม่น้ำโขงฮะรู้จักแต่แม่น้ำโขงครับ
ครับ ก็หลังจากที่จากคำว่าโค้งใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
พูดไปพูดมาก็เพี้ยนครับจากโค้งก็เลยเป็นโขง
อ๋อ ครับแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงนะครับที่มีปลาบึกแม่น้ำโค้งไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่ครับแต่จริงๆอ่ะชื่อเดิมๆเขาแม่น้ำโค้ง
อ่าอ่า อ่าอ๋อ
เรียกไปเรียกมาเรียกมาเรียกไปก็กลายเป็นแม่น้ำโขง
อาโขงแล้วครับ
ก็คือจะมีผ่านหลายประเทศอาจารย์จุนนะครับศรีสุโธเมื่อได้ออกทะเลแล้วตัวเองก็มาตั้งตัวเป็นใหญ่อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีปัจจุบันนี้เรียกสถานที่ศรีสุโธพำนักอยู่เรียกว่าคำชะโนด
ครับครับ อืม ครับ
นะครับหรือว่าบ้านดุงนะครับหลายคนคงเคยได้ยินเรื่องผีจ้างหนัง
ครับ ผี ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่มีเรื่องราวว่าตรงนั้นนะครับเป็นเมืองบางบทหรือเมืองลับแลผู้ใดเข้าไปตรงนั้นก็จะเจอสิ่งมหัศจรรย์
ครับ ครับครับ เมืองบางบทหรือเมืองลับแล
ครับ
ครับเมืองบางบทไม่เข้าใจครับอาจารย์เล็กเมืองบางบท
บางบทหรือลับแลคือเป็นเมืองที่ซ้อนเมืองอีกทีหนึ่งเหมือนอีกมิติหนึ่งชะโนดหรือคำชะโนดนะครับเป็นที่อยู่ของเทวดา
ครับ ครับ ครับ
นะครับเมืองลับแล
ครับ
แล้วก็เป็นเมืองที่มีพวกพญานาคอาศัยอยู่เป็นถิ่นของอมนุษย์ดีกว่าครับ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า อ่ามนุษย์นะครับ
ครับศรีสุโธก็อยู่ตรงนั้น
อ่า ศรีสุโธอยู่ตรงนั้น
อยู่ที่คำชะโนด
ครับแล้วแล้วเขาอยู่ในรูปร่างอะไรพญานาคหรืออยู่ในรูปร่างของคนหรือว่าผีหรืออะไรฮะไม่ไม่ไม่เข้าใจ
พญานาคศรีสุโธนะครับเวลาอยู่เมืองบาดาลก็จะอยู่เหมือนเป็นรูปร่างมนุษย์เรา
ครับ ครับ
นะครับเวลาอยู่ในเมืองบาดาลไม่ได้เป็นงูนะครับเป็นมนุษย์เราเนี่ยครับพญานาคที่เป็นกึ่งสัตว์กึ่งเทพเนี่ยจะเป็นพญานาคในสามเวลา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
หนึ่งขณะที่ลอกคราบ
ครับ
สองขณะที่เสพสังวาสกัน
อ๋อครับ
อย่างที่สามคือขนาดหลับ
อืมครับ
ขนาดหลับนี่ไม่สามารถที่จะกลายเป็นมนุษย์ได้หลับต้องกลายเป็นงูไม่รู้ว่าคุณจะแปลงร่างอะไรที่เมื่อคุณหลับเนี่ยต้องกลับเป็นสภาพเดิมคืองู
อืม อ๋อครับครับ ครับครับ
สองคือเวลาสมสู่กันต้องเป็นงู
ครับ ครับ
และครั้งเกิดสามก็คือต้องลอกคราบคือลักษณะของพวกกึ่งเทพกึ่งสัตว์เนี่ยคือคือพญานาคของเราจะเป็นลักษณะนี้ครับอาจารย์จุนเมืองบาดาลก็จะเป็นลักษณะของมนุษย์ครับแต่เวลาขึ้นมาเนี่ยอาจจะมาแปลงร่างเป็นงูใหญ่ก็ได้จอมแปลงร่างครับอาจารย์จุนพญานาคกล่าวไว้ในคัมภีร์ของศาสนาพุทธหรือฮินดูก็เรียกว่าแปลงร่างเก่งมากครับ
ฮ่าฮะ อืม ครับครับ ครับ แล้ว ครับ อืมครับ อ๋อ ครับ อืม
นี่เป็นเรื่องราวของพญานาคของไทยครับ
แล้วแล้วประชาชนในบางบทที่อาจารย์เล็กมาดูหนังเนี่ยเป็นพวกไหนครับที่ผีจ้างหนังไป
อ๋อนี่เป็นเมืองลับแลครับไม่ใช่พญานาคนะอาจารย์จุนครับ
อ๋อ เอาไปไม่ใช่พนะ
ถ้าแบ่งเป็นชั้นของภูมิชั้นของเทพนะครับ
ครับครับ
เมืองลับแลบางบทเนี่ยยังอยู่ในโลกมนุษย์อยู่แต่เมืองบาดาลนี่ลงไป
ครับครับ อ๋อลงไป
ลงไปอีกชั้นหนึ่งครับแต่บางบทกับพญานาคนี่ก็ไปมหาสู่กันเพราะว่าถือว่าเป็นโอปติกะด้วยกันเพียงแต่ว่าฤทธิ์เดชของพญานาคมากกว่าเมืองบางบทครับ
อ๋อครับ ครับ อืม เทวดาอยู่ไหมที่เมืองบางบทเนี่ยครับ
ที่เมืองนี้เป็นพวกมีศีลมากกว่าครับอาจารย์จุนเป็นกึ่งมนุษย์กึ่งเทพเหมือนกันแต่เขาอยู่ด้วยศีลแต่มีฤทธิ์มากกว่าภูตผีปีศาจเพราะเขามีศีลเป็นกำลังไงครับภูตผีปีศาจนี่ไปได้บุญกรรมใช่ไหมครับดังนั้นเมืองบางบทเป็นที่อยู่ของผู้ทรงศีลห้ามีฤทธิ์เดชมากกว่าภูตผีปีศาจครับ
อ๋อครับ ครับ อ๋อครับ ครับ ฮะครับ ฮะฮะฮะ ครับ ครับแล้วพญานาคที่รักษาสถานที่สำคัญสำคัญนะตามสถูปก็ดีเจดีย์ก็ดีที่อยู่ริมแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นพวกเดียวกันของพญาศรีสุโธหรือเปล่าครับ
ไม่ครับพญานาคดูแลสถานจะเป็นวัดวารามนะครับหรือว่าสถานสิทธิ์เนี่ย
สถานศักดิ์สิทธิ์นะครับริมโขง
เป็นคำสั่งของท้าววิรุณปักษ์
อ่าครับ
วิรุณปักษ์เนี่ยจะดูแลเขาถือว่าเป็นหัวหน้าของเทวดา หรือว่าเป็นหัวหน้าของงูนะครับอยู่ชั้นจตุ
ครับ ครับ
นะครับ ดูแลพวกพญานาคทั้งหลายก็จะส่งเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ดีกว่านะครับอาจารย์จุน
ครับ อืมครับ
ว่าพญานาคตนนี้ต้องไปดูแล
ครับ
อย่างดอยสุเทพ
ครับ
นะครับ หรือว่าอย่างที่พระธาตุพนม
ครับ
ก็จะมีพญานาคที่เทวดาเนี่ยส่งมาให้ดูแลสถานที่นั้นๆครับอาจารย์จุน
ครับเอ๊ะครับครับคุยกับอาจารย์เล็กก่อนออกรายการอาจารย์เล็กบอกว่าอาจารย์เล็กจะจัดทัวร์ไปเที่ยวเมืองบาดาลไปเยี่ยมเมืองพญานาคอะไรเงี้ยอาจารย์เล็กลองอธิบายให้ฟังหน่อยนะครับว่าอาจารย์เล็กจะทำยังไงผมยังไม่เข้าใจยังมองไม่เห็นภาพ
ก็ก็ก็แต่ละที่ครับ ครับ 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 ก็คือ อ๋อครับคืออย่างนี้นะ
<laughs>
ที่จริงตัวอาจารย์เล็กนะครับทุกปีเนี่ยอาจารย์เล็กก็จะพาคณะศิษย์นะครับหรือผู้มีศรัทธาต่อพญานาคเนี่ยไปเที่ยวเมืองพญานาคด้วยกัน
อืม ครับ อืมครับ
นะครับเวลาไปเนี่ยอาจารย์เล็กจะตัดเป็นทัวร์เล็กๆไปก็คือเป็นรถบัสรถตู้นะครับ
ครับครับ
จุดแรกเนี่ยอาจารย์ก็จะพาคณะศิษย์ของอาจารย์นะครับหรือผู้ที่มีศรัทธาต่อพญานาคเนี่ยไปพักกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก่อน
ครับ อ๋อกาฬสินธุ์นะครับครับ
ครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยก็จะมีปู่ฤาษีลิงใหญ่
โอ้ ครับ ครับ
นะครับอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ
ครับครับ
ที่นั่นก็จะมีสายยานของพญานาคตนหนึ่งชื่อว่าศรีสุธา
อ๋อครับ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 
ซึ่งเป็นน้องศรีสุโธที่นั่นนะครับเราไปพักสักคืนหนึ่งไปปฏิบัติธรรมที่กาฬสินธุ์
ครับ ครับ แล้ว คราวที่แล้วเทปคราวก่อนเราไปกันมาเห็นมีเหล็กไหลเยอะ
โอ้ที่นั่นเป็นที่รวมของเหล็กไหลแล้วก็พวกเพชรพญานาคอะไรต่างๆนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของที่ตรงนั้นหลังจากไปพักที่กาฬสินธุ์หนึ่งคืนครับอาจารย์จุน
ครับ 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 ครับเดี๋ยวครับอาจารย์เล็กต้องต้องต้องหยุดก่อนครับเพราะว่าเวลาเราไม่พอกำลังสนุกเดี๋ยวเราจะมีเทปอาจารย์เล็กพาไปชมเหล็กไหลที่วัดป่าศรีสุโธด้วยนะครับ
ครับผม แหมกำลังมาเลยเลย โอ้ครับผม อ๋อครับที่คำมะโฮครับ
ครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งครับ